สวัสดีครับ นี่วันนี้ผมมีเจ้านี่มา เป็นหมีนะครับ keychain นะครับ จาก Capymoto Keychain นะครับ ผมเห็นตัวเนี้ยโพสต์อยู่ใน Nostr นะครับ มีหลายตัวที่น่ารักหมดเลยนะครับ มีนกกระจอกเทศ มีกบ มีอะไรมากมายนะครับ มีลูกกลมๆด้วยโอ้ยหลงดวงดวงดวง ตัวนี้ผมเลือกตัวนี้มาเพราะผมชอบนะครับ มี โลโก้ Bitcoin อยู่ตรงนี้ด้วยนี่เนี่ยเปิดให้ดู นี่ นะครับ มีโลโก้ Bitcoin ตรงกลางด้วยนะครับ ผมเรียกมันว่า BitBear นะครับ Bitcoin Bear นะครับ ก็เห็นตัวเนี้ย แล้วนึกไอเดียบางอย่างขึ้นมาได้ คือว่ามีสาวๆหลายคนเลยนะครับ ที่ชอบห้อยตุ้งติ้งอยู่ที่กระเป๋าถือใช่ไหมครับ เป็นตุ๊กตาเล็กๆพวงกุญแจเล็กๆบ้างนะครับ ทีนี้นะก็เห็นว่าเฮ้ยไอตัวนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของ Bitcoin ได้ด้วยนี่นา ก็เลยว่าเฮ้ย ถ้ามันก็จะดีนะ ถ้าเกิดว่ามันสามารถทำประโยชน์อะไรอย่างอื่นได้ นอกจากแค่ห้อยตุ้งติ้งสวยงามทั่วไปนะครับ ก็เลยนึกถึงคุณ Xyzy นะครับ เจ้าพ่อแห่ง The Bolt ของเรานะครับ ที่มี นวัตกรรมนะครับ Bolt Ring แล้วก็ Bolt Keychain ออกมาให้เราได้เห็นกันแล้วนะครับผมก็เลยลองติดต่อทางคุณ Xyzy เนี่ยให้ลอง X กับ ทาง Capymoto Keychain ดูนะครับ ด้วยการที่ให้เขาช่วยใส่ โบเข้าไปในนี้ นี่เห็นไหมตุ๊กตาตัวนี้จริงๆแบบแน่นดีนะเนี่ย คุณเปรี้ยวเป็นคนถักให้นะครับ ตัวนี้แน่นคนโครเชต์ที่แน่นเลย แล้วก็มีการใส่ The Bolt เข้าไปในตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วใส่เพื่ออะไรเนี่ยก็ผมงงว่านอกจากที่จะห้อยตุ้งติ้งสวยงามแล้วเนี่ย ถ้ามันเอาสามารถเอามา แลก sat ได้นี่แลกสมมติว่าเราถูกใจสินค้าของใครใช้บริการใครแล้วอยากจะเอา sat แลกแทน fiat นะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลย ไม่ต้องพกมือถือไม่ต้องมี wallet อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับผม ฝังไปในนี้เรียบร้อยแล้ว ฝังไปใน The Bolt เรียบร้อยแล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เราก็มีไอ้เจ้าเด็กคนนี้นะครับ นี่เด็ก ถือไม้ปิงปองมาแล้วก็บอกว่า ในนี้เดี๋ยวนะ ในนี้มืดจังเลยนะฮะนะครับผมนี่มาขายลูกปิงปองในราคา ห้าร้อย sat นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ใช้ชำระได้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่รับชำระนะครับผม โดยที่ปึ๊บเราก็เปิด wallet ขึ้นมาเลยนะครับ เป็น wallet of Satoshi อ่าที่ใช้อยู่ แล้วก็ใส่ amount เข้าไปเดี๋ยวมีพักก่อน แล้วก็ ใส่ ห้าร้อย ใช่ไหมครับ ห้าร้อย นี่ลูกปิงปองในนี้มืดจังเลยนะฮะนะฮะ แล้วก็ generate invoice มานะครับ แล้วก็เราก็กดตรง สแกน เอ็น เอฟ ซี นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเอาหมีที่มี The Bolt อยู่นะ แตะเข้าไปกันเองปึ๊บ แล้วก็รอการสแกนนะครับ มาแล้วนี่ห้าร้อยบาทเรียบร้อยไอ้ห้าร้อย sat เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นที่น่าสบายใจของ ไอเด็กคนนี้นะครับ ในนี้มืดจังเลยนะฮะ ออกไป ก็ ถือว่าใช้งานง่ายนะครับ setup ตัว Bolt Card ตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับก็ใส่เงินเอาไว้เข้าไปใน wallet นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ตามเราก็ไม่ต้องเปิด มือถือขึ้นมาก็ได้ใช้ตัวนี้แตะแปดแปดแปดเข้ามาก็สามารถจ่าย sat ได้เลยนะครับคิดว่าน่าจะถูกใจสาวๆนะครับมีอีกหลายตัวให้เลือกเลยแล้วก็ผมว่ามันน่าจะใส่ The Bolt เข้าไปได้ทุกตัวแหละคุณเปรี้ยวเก่งมากเลยนะครับคุณเปรี้ยวนี่เอ่อ X คุณ Xyzy ไปใช้เวลาไม่กี่วันเองนะครับในการทำตัวนี้ขึ้นมาถือว่ารวดเร็วมากเลยแล้วก็ งานดีนี่งานดีจริงๆเลยนะอยากจะให้เห็นใกล้ๆอ่ะกล้องเห็นไหม นี่นี่ เห็นอยู่นะ ดีจังเลยอ่ะแน่นมากเลยนะครับ ใช้ได้นะครับเนี่ย ไม่ได้อวยนะเนี่ย ไม่ได้อวยนะเนี่ย